ขอโทษถ้า AX อกการสงสารหัวอกแม่กุ้งพลอยศรรามปมกีดกันลูก ขอโทษถ้า AX อกการวิภากรออกความเห็นปมดราม่ากุ้งพลอยศรรามกีดกันเจอลูกสงสารหัวอกคนเป็นแม่ จะดีจะชั่วก็แม่ชี้ควรให้โอกาสได้เลี้ยงบ้าง การวิภากรภรรยาร็อกเกอร์ชื่อดังเสกโลโซ ได้โพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องดังกล่าวระบุว่าขออนุญาตออกความคิดเห็นกรณีคุณติ๊กและศรรามอาจจะขัดแย้งกับหลายคนแต่เราไม่ได้ติดตามนะ แต่เห็นเหตุการณ์ล่าสุดแม่ก็คือแม่จะชั่วจะดีก็แม่เขาอลุ่มอล่วยกับผู้หญิงบ้าง ทราบว่าแต่ก่อนเคยทำผิดร้ายแรงแต่คนเรามันก็ปรับเปลี่ยนกันได้ให้โอกาสเขาได้เลี้ยงลูกบ้างนะคะ สงสารทุกคนค่ะขอโทษนะถ้านี้อาจเรียกว่าเสือกจากคนเป็นแม่เหมือนกันค่ะ